จ้าพี่น้องจ้ามาพ้อกับสาวนิวอีกแล้วจ้ามื้อนี้บ่พ้อกันหลายมื้อนี่คิดฮอดกันอยู่บ่น้อจ้ามื้อนี้อารมณ์มาแบบปูจ้า ปูลายเสือจ้าพี่น้องก็เคยกินไปกินแต่แบบบุฟเฟต์ก็เคยกินแต่แบบย่างเนาะพี่น้องอยากเปลี่ยนบรรยากาศแบบมากินแบบดิบๆเบิ่งนะ มันสิแซ่บคือกันบ่มื้อนี้น้ำจิ้มรสเด็ดเราเลยจ้าน้ำจิ้มปลาร้าจ้าพี่น้อง แซ่บเลย อืมเปรี้ยวๆหวานๆพี่น้อง กินกันเลยจ้าพี่น้องจ้า น้ำจิ้มเรา เทเลยจ้ะ อืม มาจ้าพี่น้อง ครั้งแรกคือกันจ้ะกินดิบนี่ จ้าพี่น้อง อืม เนื้อหวานหวานจ้ะพี่น้อง เนื้อแบบหวานพี่น้อง แซ่บกว่าปูม้าตอนนี้ เข้ากันเข้ากันกับน้ำจิ้มปลาร้าจ้ะพี่น้องจ้า เปรี้ยวหวาน อืมพี่น้องเลย ให้พี่น้องกินก่อนจะค่ำอ่ะพี่น้อง อืม ได้ฟีลเลยพี่น้องเอ้ย สิบรรยายจั่งใดล่ะพี่น้อง อืม เนื้อแน่น อืม เนื้อหลายหลายพี่น้อง พวกเราสิเอาเนื้อให้เบิ่งเด้อพี่น้อง พู้นน่ะเนื้อพี่น้องเอ้ย อืม อืม มันหวานมันมัน มันสดพร้อมพี่น้องมันก็เลยหวานหวานเนื้อมันก็เลยหวาน โอ้ย น้ำจิ้มเราก็ <coughs> แซ่บ น้ำจิ้มสาวนิวมากินออกเปรี้ยวๆหวานๆ โอ้ย อืมเนาะ กินเนื้อมันก็ ว้า พี่น้อง มื้อนี้มีตลาด ก็เลยได้ปูมาเฮ็ดกินจ้ะพี่น้อง ไปใส่เงินคุณตู่จ้ะ หวานพี่น้อง หวาน ไปแล้วจ้าพี่น้องจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าโอ้เผ็ดแฮงพี่น้อง น้ำจิ้มก็แซ่บปูก็หวานหวานพี่น้อง ไปลองซื้อมาเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เนื้อนี่แน่นหวานแซ่บกว่าย่างแซ่บกว่านึ่งอีกพี่น้องเอ้ย ไปแล้วจ้าบ๊ายบายจ้า